Honda CRF สองห้าศูนย์ X คือรถจักรยานยนต์ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สายลุยตัวจริง ไม่ว่าจะเป็นทางดินลูกรังหรือภูเขาสูงชันรุ่นนี้เป็นที่รู้จักในวงการออฟโรดทั่วโลกด้วยความสมดุลระหว่างพละกำลัง น้ำหนักเบาและความทนทานพร้อมระบบช่วงล่างระดับแข่งขันที่ไว้ใจได้ในทุกสภาพแวดล้อม เครื่องยนต์ สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรแรงแต่ควบคุมได้ง่าย CRF สองห้าศูนย์ X มาพร้อมเครื่องยนต์ สี่ จังหวะขนาด สองร้อยสี่สิบเก้า ซีซี หัวฉีดแบบคาร์บูเรเตอร์เขยหิน เอฟ ซี อาร์ พร้อมระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้การตอบสนองที่ดีตั้งแต่รอบต้นจนถึงรอบปลาย เครื่องยนต์มีความนุ่มนวลและควบคุมง่าย แม้ในเส้นทางที่ยากลำบาก เหมาะกับทั้งมือใหม่หัดลุยและนักแข่งระดับเริ่มต้น โช้คและช่วงล่างที่ไว้ใจได้ ช่วงล่างของ CRF สองห้าศูนย์ X คือหนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้รถรุ่นนี้เป็นที่นิยม โช้คหน้าแบบหัวกลับชวะขนาด สี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร และโช้คหลังแบบโปรลิงสามารถปรับระดับได้ช่วยให้ซับแรงกระแทกจากพื้นผิวขรุขระได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นเนินเขาดินทรายหรือรากไม้คุณก็มั่นใจได้ว่า CRF สองห้าศูนย์ X จะพาคุณผ่านไปได้อย่างนุ่มนวล ระบบเกียร์ ห้า สปีดพร้อมคลัตช์นุ่มมือ CRF สองห้าศูนย์ X มาพร้อมระบบเกียร์ ห้า สปีดที่ปรับอัตราทดมาอย่างลงตัว ช่วยให้เร่งออกตัวได้ดีในเส้นทางออฟโรด และมีคลัตช์แบบน้ำมันที่ตอบสนองไว นุ่มมือไม่เมื่อยง่ายเวลาใช้งานในระยะยาว หรือเส้นทางวิบากที่ต้องเปลี่ยนเกียร์บ่อยๆ น้ำหนักเบาควบคุมง่าย ด้วยน้ำหนักเพียงประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลกรัมทำให้ CRF สองห้าศูนย์ X เป็นรถที่คล่องตัวมากในเส้นทางทุรกันดาร ผู้ขี่สามารถควบคุมรถได้แม้ในพื้นที่จำกัดหรือบนทางแคบๆ และยังเหมาะกับผู้ที่ต้องการฝึกฝนทักษะออฟโรดในระดับจริงจัง ออกแบบสไตล์วิบากแท้ รูปลักษณ์ของ CRF สองห้าศูนย์ X เป็นสไตล์โมโตครอสแบบแท้จริงโครงสร้างรถบางกระชับท่อไอเสียแบบยกสูงช่วยให้ผ่านน้ำหรือทางเปียกได้ดี แฟริงด้านข้างออกแบบมาให้สามารถเลื่อนไปมาระหว่างการยืนขี่ได้ง่าย เบาะแคบและสูงเหมาะกับการทรงตัวในทางขรุขระ เหมาะสำหรับใคร Honda CRF สองห้าศูนย์ X เหมาะกับผู้ที่รักในการขี่ออฟโรด ไม่ว่าจะเป็นนักขี่มือใหม่ที่ต้องการฝึกฝน หรือนักขี่ระดับกลางที่มองหารถไว้ลุยป่า เที่ยวเขาหรือใช้ในสนามซ้อมโมโตครอส ด้วยความที่รถไม่ซับซ้อนดูแลรักษาง่ายและอะไหล่หาง่ายในไทยจึงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าและใช้งานได้ยาวนาน จุดเด่นที่ทำให้หลายคนเลือก CRF สองห้าศูนย์ X เครื่องยนต์เชื่อถือได้จาก Honda โช้คและระบบกันสะเทือนที่ปรับแต่งได้ น้ำหนักเบาขี่ง่ายในทุกสถานการณ์ รูปลักษณ์เท่แบบวิบากเต็มขั้น ทนทานและซ่อมบำรุงง่าย สรุปความน่าใช้ของ Honda CRF สองห้าศูนย์ X ถ้าคุณกำลังมองหารถออฟโรดที่ขี่ง่าย ทนทานและพร้อมลุยทุกเส้นทาง Honda CRF สองห้าศูนย์ X คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามด้วยความลงตัวของขุมพลังการควบคุมและความสะดวกในการใช้งานจริงรุ่นนี้จึงเป็นที่นิยมไม่ว่าจะในประเทศไทยหรือต่างประเทศ สำหรับคนรักการผจญภัยบนสองล้อสายดิน รุ่นนี้คือพาหนะคู่ใจที่พร้อมลุยไปกับคุณทุกเส้นทาง